คือประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วย ที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งแน่นอนความดันโลหิตสูงก็จะนำไปสู่โรคอื่นๆอีกมากนะ สาเหตุหนึ่งของโรคความดันโลหิตสูงก็คือการบริโภคโซเดียมมากเกินไปนะ ปัญหาก็คือว่าโซเดียมเนี่ยมันมีอยู่ในอาหารหลากหลายชนิดมากที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะในเครื่องปรุงรสเช่นน้ำปลาเป็นต้นนะครับ คนไทยเนี่ยกับน้ำปลาเป็นของคู่กัน นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะหลีกเลี่ยงไม่บริโภคน้ำปลาเนี่ยก็คงจะทำได้ยากนะครับ ก็เลยมีแนวคิดที่จะพัฒนาน้ำปลาโซเดียมต่ำขึ้น ในอดีตเนี่ยวิธีการก็คือใช้โพแทสเซียมมาทดแทนโซเดียมนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง ในบุคคลที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยหรือยังไม่เป็นโรคอื่นเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ แต่ในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจแล้ว หรือเป็นโรคไตแล้วเนี่ยการที่คนไข้เหล่านี้ไปรับประทานน้ำปลาที่มี โพแทสเซียมสูงเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเอ๊ะเราจะต้องพยายามพัฒนากระบวนการใหม่ เพื่อที่จะสามารถผลิตน้ำปลาโซเดียมต่ำซึ่งโพแทสเซียมไม่สูงนะครับหรือถ้าเกิดจะให้ดีก็คือโพแทสเซียมก็ต่ำลงไปด้วยทดแทนที่ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับซึ่งกระบวนการที่หลังจากที่เราค้นคว้าหาข้อมูลแล้ว เราพบว่ากระบวนการหนึ่งที่มีความเหมาะสมก็คือกระบวนการแยกสารผ่านเยื่อด้วยไฟฟ้านะครับซึ่งหลักการก็คือเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยในการแยกโมเลกุลของเกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์นะครับรวมไปถึงโพแทสเซียมคลอไรด์ด้วย ซึ่งมันก็อยู่ในน้ำปลารวมๆกันนะฮะแยกออกมาเป็นโซเดียมไอออนโพแทสเซียมไอออนแล้วก็คลอไรด์ไอออนแล้วก็เอาสารละลายไอออนเหล่านี้ไปผ่านเยื่อแลกเปลี่ยนไอออนบวกแล้วก็เยื่อแลกเปลี่ยนไอออนลบนะครับเพื่อที่จะดักเอาไอออนของโซเดียมและโพแทสเซียม ออกไปนะครับสุดท้ายเราก็จะได้น้ำปลาที่มีทั้งโซเดียมและโพแทสเซียมต่ำซึ่งสารให้กลิ่นรสต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับน้ำปลาตั้งต้นนะครับ ตรงนี้ผู้บริโภคก็จะสามารถรับประทานน้ำปลาที่มีรสชาติใกล้เคียงกับน้ำปลา ปกติที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าได้รับปริมาณทั้งโซเดียมและโพแทสเซียมต่ำลงนะครับ จุดเด่นของน้ำปลาที่เราพัฒนาขึ้นก็คืออย่างที่เรียนแล้วนะครับก็คือมีทั้งโซเดียมและโพแทสเซียมต่ำลงนะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นถ้าเทียบกับน้ำปลาทั่วไปเนี่ยผู้บริโภคก็สามารถที่จะ รับประทานน้ำปลาได้นะฮะโดยที่ไม่มีผลต่อสุขภาพมากจนเกินไปนักนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยหลักการเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเนื่องจากน้ำปลาเนี่ยเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นของไอออนสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างกระบวนการรวมทั้งพัฒนากระบวนการปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆให้เหมาะสมกับน้ำปลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเอาโซเดียมและก็โพแทสเซียมออกเท่านั้นแต่เรายังคงต้องเก็บรักษาสารให้กลิ่นรสซึ่งเป็น สารที่พึงประสงค์นะครับเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ จากการศึกษาเป็นเวลาหลายปีนะฮะเราพบว่าการลดโซเดียมลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นจุดที่เหมาะสม เหมาะสมในที่นี้ก็หมายความว่าลดโซเดียมได้เป็นปริมาณที่ น่าพึงพอใจในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะเก็บกลิ่นรสของน้ำปลาเอาไว้ได้นะครับผลประโยชน์ก็คือช่วยทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกเพื่อสุขภาพมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคไตแล้วนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนมากเพราะว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการรักษาก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเนื่องจากเขาไม่ไม่ได้รับโซเดียมหรือโพแทสเซียมสูงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้บริโภคที่ห่วงใยสุขภาพอื่นๆที่แม้จะยังไม่ได้ป่วยนะครับหรือเริ่มมีความดันโลหิตสูงแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดเป็นโรคไตหรือโรคหัวใจหรือโรคอื่นๆเนี่ยก็สามารถบริโภคได้นะครับเพื่อที่จะดูแลรักษาสุขภาพให้ให้ดีต่อไปอันนี้เป็นประโยชน์มากในแง่ของการสาธารณสุขนะครับจำนวนผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบก็จะน้อยลงนะครับนั่นหมายความว่างบประมาณที่จะต้องใช้ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยจะสามารถลดลงไปได้อย่างมหาศาลนะครับน่าจะมี impact สูงมากกับประเทศชาตินะครับ ครับปัจจุบันเนี่ยทางทีมงานก็กำลังพัฒนากระบวนการผลิตซีอิ๊วโซเดียมและโพแทสเซียมต่ำนะครับเนื่องจากซีอิ๊วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงกว่าน้ำปลามากนะครับไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เรากำลังศึกษาแล้วก็หวังว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาตอบความต้องการของผู้บริโภคในตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ครับ